สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel นะคะ เราก็มาพบไปเจอกันเช่นเดิมค่ะ พร้อมกับเหรียญโปรยทานลายน่ารักน่ารักนะคะ แบบสวยทำง่ายค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรค่ะ แหนบ ตังเหรียญนะคะ ริบบิ้นค่ะ วันนี้เราใช้ตาระฆังนะคะ ริบบิ้นนะคะ มีดิ้นทองด้วยค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ปลายริบบิ้นตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้เลยค่ะ เพื่อง่ายต่อการทำนะคะ เราใช้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ถ้าเราใช้ริบบิ้นที่เป็นดิ้นทองแบบนี้นะคะ ให้เราพับลงมา คือว่าให้ดิ้นทองนี้อยู่ด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ ลายที่เราจะทำวันนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ลายที่เราจะทำวันนี้คือ เริ่มต้นด้วยการพับลงมาอย่างนี้นะคะ พับครึ่งลงมาเลยค่ะ ก็ได้เป็นลักษณะนี้นะ เราเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จับตรงรอยพับตรงนี้เลยค่ะ เส้นที่สอง ของเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามค่ะ แล้วของเส้นที่สองนะคะ เส้นที่ที่สี่ค่ะ เราสอดเข้าไปช่องด้านบนของเส้นที่หนึ่งอย่างนี้นะคะ มือข้างขวาตรงนี้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะ เราดึงเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ ดึงทั้งสองเส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมา ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วนำเหรียญมาวางค่ะ ล็อกเหรียญนะคะโดยการ พับเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะลงมาเลย เส้นที่สองทำวนเป็นเข็มนาฬิกาเลยนะคะ วนไปตามเข็มนาฬิกาเลยค่ะ มองตามในภาพนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจค่ะ มองตามในภาพเลยนะ จนถึงเส้นสุดท้ายค่ะที่อยู่ซ้ายมือค่ะ แล้วก็มาสอดนะคะ ช่องด้านบนขวา ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราพลิกกลับมานะคะ โทษค่ะ เราเราไม่ต้องพลิกนะคะ เราไม่ต้องพลิกนะคะ เราทำด้านนี้เลยค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ โค้งไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ โค้งมาลักษณะนี้นะคะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นค่ะ ลงแบบนี้นะคะ สอดเข้าตรงนี้ ช่องนี้นะคะ ต่อไปเส้นนี้ค่ะ โค้งไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ เอาใหม่อีกครั้งนึงค่ะ โค้งไปด้านหลัง แล้วโค้งปลายริบบิ้นไปลักษณะนี้นะคะ ชายริบบิ้นจะสอดตรงนี้ค่ะ ในช่องนี้นะ เส้นต่อไปค่ะ โค้งไปด้านหลังค่ะ ทำเหมือนกันกับเส้นแรกเส้นที่สองนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าที่ใต้ฐานตรงนี้เลยค่ะ ชายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงค่ะ เบาๆนะคะ เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ค่ะ ปรับกลีบดอกนะคะ โดยการดึงชายริบบิ้นค่ะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ โค้งไปด้านหลังค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำชายริบบิ้นค่ะ โค้งกลับมา แล้วก็สอดตรงช่องนี้เลยนะคะ เส้นที่สอง เราทำเหมือนกับเส้นแรกนะคะ เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในรอบนี้เราก็จะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้เลยค่ะ โค้งปลายริบบิ้นลงลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าที่ใต้ฐานตรงนี้เลยค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ถ้าสอดยากนะคะ เราก็ใช้ปลายปลายกรรไกรค่ะช่วยนะคะ หรือจะเป็นแหนบก็ได้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาตัด เนี่ยค่ะ ตัดชายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วค่ะ ที่ชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาในการทำผลงานครั้งต่อไปค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามให้จาแล้วนะคะ ที่เข้ามาติดตามตั้งแต่แรกๆ จาก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายพลานามัยที่ดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดเยอะมากๆค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงเท่าไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ